สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานระบบ E Certify นะครับ ซึ่งเป็นระบบการออกสปส001 จากกรมปศุสัตว์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ ecertify.dld.go.th นะครับ หลังจากที่เราได้รับ username และ password นะครับ ให้เรากรอกข้อมูลในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นช่องกรอก username แล้วก็ช่องนี้กรอก password นะครับ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแนะนำสิทธิ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานนะครับ สำหรับสิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานนะครับ ในส่วนของฟาร์มนะครับ จะมี 2 สิทธิ์หลักๆด้วยกันนะครับ ก็คือสิทธิ์ในส่วนของเกษตรกร และก็สิทธิ์ในส่วนของเจ้าของฟาร์มนะครับ ในส่วนของเกษตรกรนะครับ จะทำหน้าที่ในการกรอกข้อมูลรายหลังนะครับ ตั้งแต่วันลงไก่นะครับ วันจับไก่จำนวนตัวนะครับ และก็ข้อมูลอาหารนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลถูกส่งต่อไปที่สัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มนะครับทำหน้าที่ในการอนุมัตินะครับรายเล้านะครับ ภายหลังจากที่ สัตวแพทย์นะครับผู้ควบคุมฟาร์มอนุมัติแล้วนะครับ ข้อมูลจะถูกส่งต่อไปที่ในส่วนของเจ้าของฟาร์มนะครับ ในส่วนของเจ้าของฟาร์มจะทำการ บันทึกข้อมูลสัตว์ในส่วนของรายคันรถนะครับ ในส่วนของตัวจำนวนตัวนะครับ ทะเบียนรถนะครับ หลังจากนั้นข้อมูลก็จะถูกส่งไปที่เจ้าที่โรงฆ่านะครับทำหน้าที่บันทึกข้อมูลการฆ่านะครับ สำหรับในหน้านี้นะครับ ในส่วนของสิทธิ์ต่างๆนะครับ ให้เราเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่จัดการกลุ่มผู้ใช้งานนะครับ ก็จะเห็นสิทธิ์ต่างๆนะครับ ในส่วนของตัวสิทธิเกษตรกรนะครับ ให้เรามาคลิกที่เกษตรกรนะครับ หลังจากนั้นก็เราจะเริ่มยื่นระบบสปสนะครับ เมื่อมาที่หน้านี้นะครับ ให้เราคลิกที่ยื่นคำขอนะครับ ในการยื่นคำขอครั้งแรกนะครับ ให้เราคลิกที่เพิ่มแบบคำขอนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ชนิดสัตว์ตรงนี้ให้เราเลือกที่ไก่นะครับ ในส่วนของหน้าต่าง ทั้งหมดนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะประกอบไปด้วยหัวข้อต่างๆนะครับ ซึ่งไฮไลท์ในส่วนของสีฟ้านะครับ จะประกอบไปด้วยข้อมูลฟาร์ม ข้อมูลโรงฆ่าสัตว์นะครับ ข้อมูลโรงฟัก ข้อมูลสัตว์นะครับ ปริมาณอาหาร การให้วัคซีน การให้ยา การเจ็บป่วย และก็การเก็บตัวอย่าง blood swab นะครับ ในส่วนของ ตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างของฟาร์มนี้นะครับ ฟาร์มหัตถยุทธนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มยื่นตั้งแต่ลงเดือนที่1เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ใส่เลข1นะครับในส่วนของชื่อเอเย่นตรงนี้ใส่เป็นแดดนะครับ ข้อมูลโรงฆ่าสัตว์นะครับให้เราคลิกที่เพิ่มนะครับแล้วก็ในส่วนของ EST ในกรณีนี้เชือดที่โรงเชือดที่สระบุรีนะครับให้เราใส่ที่32นะครับแล้วก็กดค้นหานะครับ หลังจากที่เรากดค้นหาเนี่ยมันจะขึ้นว่า EST 32นะครับให้เรากดเลือกนะครับ สำหรับในส่วนของข้อมูลโรงฟักนะครับ ให้เรากดเพิ่มนะครับ กรณีที่รับไก่มาจากคากิลนะครับก็ให้เราพิมพ์คำว่าคานะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วก็เราจะพบนะครับอย่างอันนี้อย่างตัวอย่างของฟาร์มนี้นะครับรับลูกไก่มาจากลพบุรีนะครับให้เรากดเลือกนะครับ ในส่วนของกรณีที่เรามีการรับไก่จาก ต่างบริษัทนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับที่เดิมนะครับกดเพิ่มนะครับ ในส่วนของชื่อโรงฟักยกตัวอย่างเซนทาโกนะครับให้เราพิมพ์คำว่าเซนนะครับ กดค้นหานะครับ สำหรับในกรณีนี้นะครับฟาร์มรับลูกไก่จากโรงฟักนครหลวงนะครับให้เรากดเลือกนะครับตรงนี้ นะครับ ในส่วนของข้อมูลสัตว์นะครับก็กรอกข้อมูลทั้งหมดให้ครบนะครับ สำหรับของคากิลนะครับผมมีตัวโปรแกรมตัว e-card เนาะที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับสำหรับช่วยในการกรอกข้อมูลนะครับ นี่จะเป็นไฟล์ e-card นะครับที่ทุกๆท่านได้กรอกข้อมูลส่งมาทาง บริษัท เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของฟาร์มหัตถยุทธนะครับ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับตัวระบบ E Certify นะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของตัวช่องสีเหลืองตรงนี้ให้เรากดเลข1นะครับ ก็คือกรอกข้อมูลในส่วนของโรงเรือนที่1นะครับ แล้วก็ในส่วนของโรงฆ่าสัตว์นะครับในส่วนของฟาร์มนี้ก็คือว่าให้เราใส่ที่32นะครับ ST 32นะครับ โอเคครับ สำหรับในส่วนนี้ของฟาร์มนี้นะครับสายพันธุ์นะครับเล้า1นะครับจะเป็นสายพันธุ์ล้อ308นะครับ นะครับ ในส่วนของตัววันเข้าเลี้ยงนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ ให้กดเพิ่มนะครับ แล้วก็เข้าเลี้ยงวันที่นะครับ เข้าเลี้ยงวันที่30ตุลาคมนะครับ อันนี้ก็ให้เราคลิกที่30ตุลาคม นะครับ กับวันที่9ธันวาคมนะครับ อ๋อผมผิดครับจับวันที่11ธันวาคมนะครับ ในกรณีนี้ นะครับจำนวนเข้าเลี้ยงอยู่ที่ 21,500 นะครับ 21,500 นะครับ ตัว ที่เราต้องกรอกข้อมูลนะครับ ก็คือว่าที่มันขึ้นดอกจันนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลนะครับ ให้เรากดเพิ่มได้เลยครับ ครับจำนวนไก่ตายสะสมถึงวันที่ตรวจนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตามโปรแกรมนี้นะครับ ผมจะเซตไว้ที่2วันก่อนจับไก่นะครับ อย่างกรณีนี้เราจับไก่วันที่11นะครับ วันที่หมอเข้าตรวจก็คือวันที่9นะครับ แล้วก็จำนวนไก่ตายถึงวันที่ตรวจนะครับณวันที่หมอเข้าตรวจเลยก็คือวันที่9นะครับ จะอยู่ที่316นะครับ ให้เราใส่ที่316นะครับ ในส่วนของตัววันตรวจกับวันกับจำนวนตายสะสมนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตามความยืดหยุ่นนะครับ อย่างกรณีของไฟล์ผมนะครับ ไฟล์นี้นะครับ สมมุติว่าเราอยากจะให้หมอเข้าตรวจวันที่ ไก่จับวันที่11นะครับ เราอยากให้หมอเข้าตรวจวันที่10แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะครับ เป็น10/12/2024นะครับ ตัวโปรแกรมของผมนะครับ ก็จะไปเอาข้อมูลณวันที่10นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมจะเข้าตรวจวันที่9นะครับ ก็คือไม่ต้องทำอะไรนะครับ ลบไป โอเคครับ น้ำหนักนะครับ ในส่วนของตัวน้ำหนักนะครับ ให้เรากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำหนักที่ยึด ตามน้ำหนักล่าสุดที่ฟาร์มส่งมานะครับ ก่อนวันตรวจก่อนวันตรวจนะครับ ในกรณีนี้จะเป็น 2.51 นะครับ สำหรับปริมาณอาหารนะครับ ให้เรากดเพิ่มนะครับ ข้อมูลอาหารนะครับ ให้เราลงอาหารให้ครบทุกเบอร์นะครับ ตั้งแต่เบอร์ 3301 จนถึง 1404 นะครับ อันนี้เบอร์ 1 เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคมนะครับ จนถึง 8 November นะครับ อาหารบริษัท CMT-3301 นะครับ ปริมาณอาหาร 6490 นะครับ กดเพิ่มครับ ต่อไปครับเพิ่มเบอร์2นะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น 9 November ครับ ถึงวันที่ 23 November 23 November อาหารบริษัท CMT-3302 นะครับ ปริมาณอาหารอยู่ที่ 30450 ครับ กดเพิ่มนะครับ ต่อไปครับ 24 November ถึงวันที่ 3 December อาหารบริษัท CMT-3303 ปริมาณอาหาร 26200 นะครับ 4 December นะครับ เบอร์ 4 11 December CMT-1404 ครับ ปริมาณอาหาร 29,810 เพิ่มนะครับ อันนี้เราลงข้อมูลอาหารครบแล้วนะครับ ต่อไปเป็นประวัติการให้วัคซีนนะครับ อันนี้อาจจะต้องสอบถามกับทางสัตวแพทย์นะครับว่า เราให้วัคซีนอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของฟาร์มนี้นะครับ ก็กรอกตามนี้ได้เลยนะครับ วันที่ให้วัคซีน นะครับ 30 ตุลาคม นะครับ ก็อันนี้กรอกตั้งแต่โรงฟักเลยนะครับ ข้อมูลวัคซีนนะครับ ชนิดวัคซีน ก็ ตามนี้เลยครับ แล้วก็อายุสัตว์อันนี้ ของในส่วนของตัวกรมปศุสัตว์นะครับ อายุสัตว์ ที่ ไก่ลงวันแรกนะครับ จะนับที่1วันนะครับ ให้เราใส่เลข1นะครับ ก็หน่วยตรงนี้เราเลือกเป็นวันนะครับ กดเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นมากดเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ใส่ข้อมูลที่5วันนะครับ กรณีนี้เราใส่ที่3 November นะครับ ชนิดวัคซีน ND บวก IB นะครับ อายุสัตว์ที่5วันนะครับ ตรงนี้ต้องกดเป็นวันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วกดเพิ่มนะครับ ประวัติการให้ยารักษาโรคหลังจากไก่อายุ 30 วันเป็นต้นไปนะครับ ในกรณีที่ ถ้าเกิดว่าเราไปเชือดโคราชนะครับ ในส่วนนี้เราต้องใส่เป็นตัวซาลิโนไมซินด้วยนะครับ อย่างกรณีนี้เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือก EST เป็น 165 เนี่ย ตรงนี้จะขึ้นเป็นซาลิโนไมซินนะครับ แต่ว่า ในส่วนของฟาร์มนี้นะครับ เราเชือดที่สระบุรีเราไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เนี่ยเราต้องกรอกข้อมูลให้ครบครับ ทั้งในส่วนของตัววันที่นะครับ ทั้งหมดเลยตัวยาแล้วก็ปริมาณยาต่อวันนะครับ อย่างในไฟล์นี้ เห็นว่าเขาเขียนว่า 60 ppm เนาะ อันนี้ให้เราใส่แค่ 60 พอครับ ไม่ต้องใส่หน่วย นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะยกเลิกนะครับ เนื่องจากฟาร์มนี้เข้าเชือดที่สระบุรีนะครับ ประวัติการเจ็บป่วยก่อนการตรวจก็ไม่พบนะครับ การเก็บตัวอย่าง boot swab อันนี้ให้สอบถามทางสัตวแพทย์นะครับ อย่างกรณีของฟาร์มนี้เก็บตัวอย่าง boot swab วันที่ 27 ตุลาคมนะครับ แล้วก็ผลการทดสอบก็คือไม่พบนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดบันทึกนะครับ ก็กดยืนยันนะครับ ครับ หลังจากที่เรากดบันทึกแล้วก็ยืนยันแล้วนะครับ ก็สถานะนะครับจะขึ้นตรงนี้นะครับ ว่ายังไม่ได้รับเลขที่สปสนะครับ ในส่วนของการกรอกข้อมูลสมมุติว่าเราจะกรอกในเล้า2นะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ การจัดการนะครับ เราสามารถ Copy ข้อมูลเก่าได้นะครับการจัดการแล้วก็กดที่คัดลอกใบคำขอนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ในส่วนของไฟล์นี้ให้เรากดตรงนี้เป็นเลข2นะครับ เปลี่ยนเป็นเล้า2นะครับ ที่การจัดการนะครับ แก้ไขข้อมูลนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับชนิดสัตว์เป็นไก่ทุกอย่างเหมือนเดิมนะเรา copy ข้อมูลเก่ามานะครับโรงเรือนที่เปลี่ยนเป็นเลข2นะครับ โรงฆ่าสัตว์โรงเดิมนะครับเป็น EST 32นะครับโรงฟักนะครับ แล้ว2ก็เดี๋ยวเป็นของขากิ้วอย่างเดียวเนาะ นะครับตะกี้ผมลืมเปลี่ยนนะครับ ข้อมูลสัตว์ของเรา2เป็นล็อต308นะครับเข้าเลี้ยงวันที่30 October นะครับ แล้วก็จับวันที่ 11 ธันวาคมนะครับ ในส่วนของตรงนี้จำนวนตัว 20600 นะครับ อันนี้เราต้องมา แก้ไขนะครับ 2,600 ตัวนะครับ กำหนดจับ วันที่ 11 ธันวาคม โอเค ถูกต้องนะครับจำนวนไก่ตายถึงวันตรวจก็ใส่ที่ 333 ตัวนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเฉลี่ย 2.52 นะครับ ปริมาณอาหารที่ใช้ไปแล้วนะครับ อันนี้ เป็นเนื่องจากว่ามาลงไก่ ช่วงเดียวกันกับเราที่1นะครับช่วงวันที่ก็จะเป็น ช่วงวันที่เดิมนะครับแต่กรณีที่เรามีการลงไก่ คนละวันกันนะครับ หรือว่ามีการจับไก่คนละวัน อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนช่วงวันที่ด้วยนะครับ อย่างกรณีนี้เราแก้เฉพาะปริมาณอาหารอย่างเดียวนะครับ อันนี้จะเป็น 6460 นะครับ เพิ่มครับ 30 ถึง 8 พฤศจิกายน 9 ถึง 23 โอเค ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น 30510 เพิ่มนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็น 26180นะครับ แล้วก็อันนี้เราเปลี่ยนเป็น 27070 นะครับโอเคประวัติการให้วัคซีนอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ประวัติการให้ยารักษาโรคหลังจากไก่อายุ30วันเป็นต้นไปเราไม่ต้องใส่นะครับ ประวัติการเจ็บป่วยไม่พบเก็บตัวอย่างวันเดิมนะครับ แล้วก็ไม่พบนะครับโอเคครับบันทึกครับ โอเคครับเราก็จะได้มาแล้วนะครับสองหลังนะครับ กรณีที่เรามีการจับไก่ในโรงเรือนเดียวกันนะครับ2วันนะครับเราต้องทำการยื่น2ครั้งด้วยนะครับ ก็สมมุติว่าในกรณีนี้เรา2นะครับมีการจับไก่ค่อมกันนะครับค่อมวันกันนะครับ จับไก่วันที่11แล้วก็จับไก่อีกทีหนึ่งวันที่12นะครับให้เรามาที่ตรงนี้นะครับการจัดการแล้วก็คัดลอกใบคำขอนะครับที่ตกลงนะครับ ในส่วนของตรงนี้ให้เรามาที่การจัดการแก้ไขข้อมูลครับ แล้วก็ตรงในส่วนของตัววันจับตรงนี้ให้เรามาเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่เป็น12นะครับแล้วก็กดเพิ่มนะครับ อย่างอันนี้ก็ สามารถเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้เปลี่ยนเป็นถึงวันที่12นะครับ กรณีที่เรามีการให้อาหารเพิ่มนะครับโอเค หลังจากนั้นให้เรากดบันทึกนะครับแล้วก็กดยืนยัน ครับ ข้อมูลทั้งสองเล้านี้นะครับจะถูกส่งไปที่สัตวแพทย์คุมฟาร์มนะครับให้เรา แจ้งกับทางสัตวแพทย์คุมฟาร์มนะครับ ว่าให้กดยืนยันคำขอนะครับ แล้วก็แจ้งวันที่หมอเข้าตรวจด้วยนะครับเพราะว่ามันจะ สอดคล้องกับในส่วนของตัว ตรงนี้นะครับ จำนวนไก่ตายถึงวันตรวจนะครับ โอเคครับ